สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวิภาดาบินทวิหคค่ะ สูตินรีแพทย์โรงพยาบาล BNH ค่ะ ปวดท้องน้อยแบบไหนที่ต้องมาพบแพทย์นะคะ อาการปวดท้องน้อยค่ะ คือการปวดท้องนะคะ ตั้งแต่ระดับใต้สะดือลงไปจนถึงบริเวณหัวหน่าวค่ะ การปวดท้องน้อยเนี่ยเกิดได้จากหลากหลายสาเหตุเลยค่ะ โดยอาจจะเกิดได้ถึง 4 ระบบค่ะ อาจจะเป็นระบบสืบพันธุ์นะ ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินปัสสาวะ เช่นกระเพาะปัสสาวะ หรืออาจจะเป็นการปวดที่กล้ามเนื้อของหน้าท้องก็ได้ค่ะ อาการปวดท้องนะคะที่สัมพันธ์กับระบบสืบพันธุ์นะคะ อาจจะเป็นอาการปวดท้องโดยทั่วๆไป เช่น การปวดประจำเดือนตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะคะ หรืออาจจะเป็นอาการปวดท้องที่มีสาเหตุ ซึ่งเป็นความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ได้ การปวดท้องเนี่ยเราก็ต้องแยกนะคะว่าเป็นการปวดท้องแบบเฉียบพลัน หรือเป็นการปวดท้องแบบเรื้อรังค่ะ ถ้าเป็นการปวดท้องน้อยแบบเฉียบพลันนะคะ ก็จะมีภาวะที่ต้องระวัง ยกตัวอย่างเช่น ไส้ติ่งอักเสบนะคะ หรือว่ามีภาวะเลือดออกในช่องท้องเป็นต้น ถ้าเป็นการปวดท้องเรื้อรังนะคะ โดยทั่วไปนะคะ ก็มากเกินกว่า 3 เดือน ก็จะต้องมาพบแพทย์นะคะ เพื่อหาสาเหตุค่ะ การปวดท้องน้อยบางอย่างอะค่ะ อาจจะสัมพันธ์กับรอบเดือนนะคะ เช่น การปวดประจำเดือน หากว่าปวดประจำเดือนเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลง เช่น ความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะต้องมาพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ เพราะว่าอาจจะเป็นอาการแสดงนะคะของโรค เช่น โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ได้ค่ะ โดยทั่วไปเนี่ย ผู้หญิงเรานะคะจะมีประจำเดือนประมาณทุก 21-35 วันค่ะ ประจำเดือนที่ถี่กว่านั้นหรือห่างกว่านั้น ก็จะเรียกว่าไม่สม่ำเสมอหรือผิดปกติได้ค่ะ ปริมาณของประจำเดือนที่ผิดปกติ ประจำเดือนนะคะ โดยทั่วไปผู้หญิงเราจะมีประจำเดือนมาประมาณวันละไม่เกิน 80 ซีซีค่ะ หรือเทียบเป็นผ้าอนามัยชุ่มประมาณ 4 แผ่นค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงมีประจำเดือนมามากผิดปกติ หรือมาน้อยกว่าปกติ หรือมานานกว่าปกติ ถือว่าปริมาณผิดปกติค่ะ โดยทั่วไปจะมาประมาณ 3-5 วัน แต่ไม่ควรเกิน 7 วันค่ะ ประจำเดือนลักษณะผิดปกติเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น สีผิดปกติค่ะ ควรจะเป็นสีแดงสดหรือสีแดงเข้ม ซึ่งแสดงถึงสุขภาพที่ดีค่ะ ถ้าเกิดประจำเดือนมีสีผิดปกติ เช่น ออกดำเขียว หรือมีกลิ่นผิดปกติ ให้ไปพบแพทย์นะคะ โรคที่อาจจะสัมพันธ์กับประจำเดือนที่มาผิดปกตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น โรคเนื้องอกของมดลูกค่ะ โรคเนื้องอกของมดลูกเนี่ยประจำเดือนจะมามากกว่าปกติค่ะ หรือมานานกว่าปกติได้ค่ะ การที่ประจำเดือนมามากหรือมานานกว่าปกตินั้น ยังอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งบางชนิดได้ด้วยค่ะ ประจำเดือนมาไม่ปกติในลักษณะที่มาไม่สม่ำเสมอ หรือประจำเดือนขาด อาจจะเป็นลักษณะที่แสดงถึงโรคบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น โรค PCOS ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ให้คุณผู้หญิงทุกท่านนะคะ เข้ารับการตรวจภายในอย่างสม่ำเสมอนะคะ และหากมีอาการผิดปกติค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การปวดท้องน้อยผิดปกติ หรือประจำเดือนมาผิดปกติ ไม่ว่าจะมามากผิดปกติ หรือประจำเดือนไม่สม่ำเสมอนะคะ เข้ามาพบสูตินรีแพทย์ค่ะ ไม่ต้องอายนะคะ เพื่อรับการตรวจภายในนะคะ และอาจจะมีการอัลตราซาวด์อุ้งเชิงกรานนะคะ เพื่อช่วยในการวินิจฉัยเพิ่มเติมค่ะ